กลับมาจากจีนรอบนี้ก็ดูเหมือนว่าน้องขุยอันจะมีอะไรที่พิเศษและชัดเจนมากขึ้นค่ะสำหรับโมเมนต์ความน่ารักของติ๊กต็อกเกอร์สาวชาวจีนน้องขุยอันและหนุ่มแน็กชาลี ที่ทำเอาเรือจิ้นฟินยิ้มกันไม่หยุด
ที่ทำเอาแฟนๆเซอร์ไพรส์ก็คือการที่น้องขุยอันได้มาเป็นนางเอก เอ็ม วี เพลงรอหนูที่คูบอนแน็กชาลีที่ตอนนี้ต้องเรียกได้ว่าปังไม่ไหวยอดวิวทะลุหนึ่งล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ของ
การมาไทยรอบนี้ของน้องขุยอันก็ดูเหมือนว่าน้องจะกล้าเปิดใจมากขึ้นในหลายๆเรื่องหย่องแล้วค่ะ
ไม่มี
โดยในไลฟ์วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ น้องขุยอันก็ไม่ได้เรียกแน็กชาลีว่าชาลีหรือ ซี แอล เฉยๆแล้ว แต่ก็เรียกเต็มปากเต็มคำว่าพี่แน็กค่ะ แถมเรียกพี่แน็กเกือบทั้งไลฟ์นี้แฟนๆแซวยับ
งาน
อาการแบบนี้นี่มันคล้ายคนคลั่งรักชัดๆ กลับมาไทยรอบนี้อะไรๆก็ดูเปลี่ยนไปนะคะ เมื่อก่อนเรียกแค่ ซี แอล แต่รอบนี้ก็เรียกพี่แน็กเต็มปากเต็มคำ อาการเป็นยังไงไหนเล่าสิคะ
พี่แนะ Thank you พี่แนะพี่แนะขอบคุณมากๆค่ะ Thank you พี่แนะ เอฟ ซี
พี่แน็กพี่แน็กพูพี่แน็กพูเพื่อนอยู่เกาหัดชั
奎安 check strong พี่แน็ก you 搞哈พี่แน็กลาพี่แน็ก Bad boy น่ารัก 奎安奎安 every support support 奎安คงนี่เลยได้ไหมคะอันนี้เพื่อนเพื่อน always know support 奎安นี่เลย support 奎安爷妈妈นะคะ support 奎安爷妈妈 always ใช่ไหมอืม
อืม โอเค support มากๆคืออันมากๆ
Yes
support
ไม่มีต้องแต่ว่า heart very good 爷妈妈 heart
อืมไม่มี
爷妈妈 heart
โอเค
嗯ใช่ same same พี่แน็กไม่มีตั้งให้ฉันแต่ว่า have a good good heart
อื
heart
มกุดกุดหัดโอเคโอเค I get
good good heart ให้ฉัน good good
ไม่มีตังค์
นะคะ
มี no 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 money นะโอ้
It's okay ขอบคุณค่ะฉันมีความสุขมากๆนะคะ
โอ้ย
พี่แน็กพี่แน็กพูแขวนอะไรอ่ะเก้าห้าเก้าห้าพูพี่แน็กพูแขวนอยู่เกาหัดชั I have a six pack 开 one pack 开高哈ชั ไปลง
ไม่เปิดทั้งวันจำไม่ได้
เออ เนี่ยเนี่ยเนี่ยพวกพี่นั้นนั่งรอหนู
พี่นัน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 นู
พวกพี่
พี่
พวก
พวก
พี่
พี่
นั้น
น้ำพี่ย
นั่ง พวกพี่นั้น
พวกพี่น้ำน้ำ
นั่งรอหนู
น้ำรวนหนู
พวกพี่
พวกพี่น้ำน้ำหนู
พวกพวกพวกพี่นั้นนั่งรอหนู
พวกพี่นูนำนำนู
หนูอยู่ที่คูบอน
อยู่นูอีคูปอง
นั่งรอรู้ตกลุก
ยามอ่ะ
ก็สวยเจ๊กแล้ว
เขาหล่ออ่ะบัตยูไม่สวยไม่เป็นไรอ่ะ อะไรอ่ะ
อันนี้ ใส่สว่างนิดนึงนะ โอ้ยรัวสิบรูปแล้ว
โอเค
โอเคโอเคโอเค
โอโมโอโมโอโมโอ
ลูกท้ายลูกท้าย
เอ๊ะ
โอโมโอโม
โอเค
เอาอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ หมดยังคะ
ปั่นปั่นวิวด้วยนะ ปั่นวิวด้วยนะ
รถมารถมา
อ่า โอเคโอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
For you
เออ
ฟอร์มี่ล่ะ
ไม่มีหรือ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยเขามี
โอ้ thank you โอ้ขอบคุณ
พี่แจได้แล้วหนูไม่ได้อะ หมดแล้ว
หมดแล้ว
เดินกลับไปเอาได้ไหม อยู่ที่รถ
โอ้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  ค่ะ go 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 ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ใส่เลยเหรอ นี่นี่แม่ลูกแม่ลูกเขาเหมือนกัน
พี่เจน พีเจฟอ่ะ
ปีเสีย
อันนี้ เอฟ ซี
เอฟ ซี ให้ปีเสีย
ไม่อยากให้พี่เจนพี่เจน
ไหนอ่ะของอยู่
Give me
ไหนอ่า เดี๋ยว you show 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 show
เขาให้คนละอันเขาได้สองคนแม่ลูกเขาได้สองคนแม่ลูกปีเสีย
เออ
เออ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ถามว่าของจริงหรือเปล่าแท้แน่นอน
เพื่อนเข้ามา
เข้ามาเว้ย
ไม่มีเงินสดไม่มีเงินสด no I'm no money อ่ะ
No money
I can't buy อ่ะ
ไม่มีตังค์อ่ะ
ไม่มีตังค์อ่ะ
พี่
ขอตังค์
เขามีตังค์เขามีให้คุณหนึ่งร้อยหนึ่งหนึ่งแพ็ค
ไม่มีตังค์อ่ะ
เขาเขามีให้คุณหนึ่งแพ็ค ให้ฉัน หนึ่งแพ็คให้ฉัน
ไม่ให้
ล้อเล่น ถ้าพี่นั้น 的路，诺了因库巴，破皮南南诺努，努诺因库巴，开呀，P M
เดินมาไม่มีตังค์กันสักคน
P M
เอาไงดีโนมันดีสักคน
P M พี่เจนไม่มีตังค์
อืมอืมอืม
พี่เจนสิไม่มีตังค์
ไม่มีเงินนะเขาจะใช้เงินสดอะค่ะพี่แจนมีแต่เงิน
พีเอ็มพี่เจนไม่มีตังค์แต่ว่า พี เอ็ม ซี วันนี้อยู่อยู่ให้ฉัน
อะไร no
พี ทียู
he he
อันนี้ผมไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์เลยนะครับ ผม no filter เลยให้เห็นแบบหน้าสดๆเลยนะครับ Yeah, okay, stand here. Yeah. อืม Yeah, yeah. นี่ <laughs> เหนื่อยน่าจะสนุกด้วยครับ เหนื่อยแล้วก็สนุกด้วยอะไรเงี้ย Say hi bye bye
拜拜
bye bye โอเค โอเค bye bye ไม่เป็นไร
拜拜，เจอกัน
bye bye อืม You happy? F C happy?
Happy Happy 妈妈
โอเค
回安 come back room life OK 吗？
โอเค กลับห้องแล้วเดี๋ยวลองไลฟ์นะครับ รอหนูที่คูบอล
Go คูบง
รอหนู
โกลหนู
ที่คูบอล
ที่คูบง
หนึ่งล้านวิว
ลำน้ำติ้ว
<laughs> ได้บ๊ายบาย
拜拜。
นะครับ โอเค อย่าลืม
หนูหนูรอหนูคู่บอล
พอพี่นมนำนมหนูหนูลออิงคูบังอืมมันแก้วล่ะคะ
พี่ต้อมส่งมาให้
มันแก้ว
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ